ผมไชยวัฒน์ ปัญญาทา รหัสเอกสิทธิ์ 5049 ผู้นำชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์จังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้จะมาบอกเล่านะครับ นะบนกระดานว่าเงิน 1,950 บาทที่เราสมัครกันเนี่ยไปไหนบ้างนะครับ นะ ลองติดตามดูนะครับ ยกตัวอย่างนะครับคุณสมัคร 1,950 บาท คุณได้รหัสเอกสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว คุณก็สามารถไปแนะนำเพื่อนนะครับ คุณไปแนะนำเพื่อน กอไก่ก็แล้วกัน กอไก่ก็สมัคร 1,950 บาทเหมือนคุณ ทันทีที่กอไก่สมัครครับ เงินจะถูกส่งขึ้นไปในครอบครัวที่หนึ่งก็ครอบครัวของคุณนะครับ นะ900 บาท ครอบครัวที่สองนะครับ นะคนที่มาแนะนำคุณนี่แหละ200 บาท นะเริ่มแล้วนะครับครอบครัวที่สาม100 บาท ครอบครัวที่สี่ ที่ห้าที่หก ที่เจ็ด นะ อันนี้นะครับได้ครอบครัวละ50 บาท50 บาท4ครอบครัวเห็นไหมครับ ตรงนี้จะหมดไป แล้วนะครับ 1,004 บาท7ครอบครัวหมดไปแล้ว 1,400 บาท เหลือเท่าไหร่550 บาท เหลือ550 บาทไปไหนบ้างครับเสื้อ1ตัว250 บาท บริจาคให้กับชมรมครับ บริจาคให้กับชมรม200 บาท บริจาคให้กับมูลนิธิ อีก100 บาท หมด550 บาทครับได้บุญด้วยได้เสื้อด้วย นะอ้าวแล้วนำเงินบริจาค7ครอบครัวมา 1,400 บวกกันเข้าไปหมดไปแล้วครับ 1,950 บาท ได้เสื้อ ได้ทำบุญ นี่นะแล้วส่งผลให้เพื่อนอีก เนี่ย คนที่มีบุญคุณเนี่ย <laughs> คนที่หนึ่ง ที่เป็นเพื่อนของกอไก่900นะผู้ที่มาแนะนำกอไก่200 3มาแนะนำใน2ได้อีก200 4มาแนะนำใน3ได้อีก50 บาท50 บาท50 บาท7ชั้น7ครอบครัว ดีไหมครับอย่างนี้ นะนอกนั้นยังไม่พอครับไม่พออย่างไร นะท่านประธานบอกว่า คุณเนี่ย ไปแนะนำ ติดตัว10คน ถ้าคุณไปแนะนำเพื่อนติดตัว10คนนะครับ ทันทีที่ครบ10คนเมื่อไหร่ คุณก็รับไป 9,000 บาท จริงไหมครับ ได้ 9,000 บาทเพื่อนคุณก็ได้อีกได้เหมือนกันกับ ครั้งแรกที่กอไก่สมัครนอกจากนั้นนะครับ10คนเนี่ย ก็ไปแนะนำ อีกคนละ10ทีนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตท่านลองคิดดู10 10ก็เป็น100คน นี่ เห็นไหมครับนอกจากคุณจะได้เงิน 9,000 แล้วคุณจะได้เสื้ออีกตัวหนึ่ง เป็นเสื้อเซนมิลิตนะ1ตัว <laughs> ได้เงิน 9,000 แล้วได้เสื้อ1ตัวประจำตำแหน่ง พอได้เพื่อน100คนนะครับชั้นที่2ต่อไปนี้ขึ้นตำแหน่งซุปเปอร์นะคุณเองนี่แหละ ไม่อยู่แล้วตรงเนี้ยก็จะขึ้นตำแหน่งซุปเปอร์ ตำแหน่งซูเปอร์เซนมิลิต พอขึ้นตำแหน่งซูเปอร์เนี่ยครับ ท่านประธานก็เมตตาให้เงินเสน่หา เงินเสน่หามากไหมน้อยไหม คิดดูครับ100,000เขาจะจัดงานปีละครั้ง เพื่อมอบ เงินเสน่หาเนี่ยตำแหน่งซูเปอร์เซนต์ <laughs> ให้ทุกปี นี่ไงครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังอยากทำงานอยากแนะนำ ยกตัวอย่างหนุ่มใหญ่ก็แล้วกัน หนุ่มใหญ่อายุ71ปี นะตั้งใจร่ำเรียนเขียนอ่านอยู่กับ ห้องเรียนผู้นำผอ.สุภาพรจันทร์สะอาดนะอำเภอพิชัย เรียนทุก วันพฤหัสวันศุกร์นะเรียนมาเป็นเวลา3เดือนแล้ว เพื่ออะไรครับเป้าหมายก็คือเพื่อ ขึ้นสู่ตำแหน่งซูเปอร์ เซนมิลิตเพื่อจะได้รับเงินเสน่หาก่อนที่จะได้รับเงินเสน่หาครับท่านก็ได้เพื่อนได้มิตรได้บุญ ได้กัลยาณมิตรได้สินทรัพย์นับอนันต์ ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับแต่ถ้าดีไหมจะได้อีก 100,000 บาท เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตกับการทำงานกับการทุ่มเท นี่ครับ ที่ท่านประธานณัฐนรินทร์ดำรงพลภักดีจะมอบให้กับทุกคนมีสิทธิ์ทุกคน ขอเพียงนะครับเข้ามาแล้วศึกษาหาความรู้ แล้วเอาจริงนะคำว่าเอาจริงก็คือ ไม่วางมือนั่นแหละครับนะใส่ใจเขาเปิดห้องเรียนก็เข้านะครับตามโอกาสอำนวยเช้ากลางวัน กลางคืน นะ3เวลา นะให้ได้เรียนกัน หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์